สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hobby vlog นะครับ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ไปฐานทัพเรือสัตหีบมาคุณผู้ชม ครั้งนี้เราก็ยังอยู่ในอำเภอสัตหีบนะครับ แต่ว่าเราจะพาไปร้านกาแฟบนเครื่องบินคุณผู้ชม ซึ่งเป็นคาเฟ่บนเครื่องบินแห่งแรกในประเทศไทยนะครับ ที่นี่มีชื่อว่า สามสามหนึ่ง Coffee war คุณผู้ชม แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเรามากันช้านิดนึงเพราะว่าเราไปถ่ายเรืออยู่นะครับ ก็เลยเก็บภาพได้เพียงบางส่วนนะครับ เพราะไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้จริง ๆ ที่นี่นะครับ ยังไงก็ลองไปชมดูบรรยากาศคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งกินกาแฟที่ร้านกาแฟที่มันมีเครื่องบินจอดอะคุณผู้ชม ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟกันคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือยังนะครับ รอสักครู่นะ มาถึงแล้วนะครับ ร้านกาแฟที่มีเครื่องบินคุณผู้ชม อืม เดี๋ยวค่อยลงไปดูข้างล่างนะฮะ ไม่รู้ตรงไหนจอดได้บ้าง ตรงนั้นจอดได้ป่าวะ เนี่ยจะจอดใต้ปีกเครื่องบินเลยนะครับ อืม สวยจัง มี bird dog จอดอยู่ด้วยนะครับ ที่นี่คือ Coffee war นะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาด้วยนะฮะ เครื่องบินจอดเพียบเลย ข้างหน้าเราก็ลำใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินกาแฟข้างบนกันคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ประมาณห้าโมงแล้ว นี่ตั๋วนะฮะ เดี๋ยวดูตั๋วของเขา นี่ ตั๋วขึ้นไปสั่งอะไรกินข้างบนนะครับ ขึ้นได้เลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างบนกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม นี่ทางขึ้นทางขึ้นคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ โอ้โห เอ้ย นี่ข้างในนะฮะ Coffee war คุณผู้ชม
เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโซนของผู้โดยสารชั้นธรรมดานะครับ ผู้โดยสารชั้น First Class แล้วก็จะมีโซนต่างๆ บนเครื่องบินเนี่ยให้เราได้เดินดูทั่วลำเลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นห้องนักบินเองนะครับ ไปจนถึงด้านหลังคุณผู้ชมอยากดูโซนไหนเนี่ยเดินดูได้ตามสบายเลยนะคุณผู้ชมนะ ส่วนค่ากาแฟก็ไม่แพงนะคุณผู้ชมนะ แก้วหนึ่งไม่ถึงร้อยคุณผู้ชม เจ็ดสิบแปดสิบ บาทก็สามารถขึ้นมากินข้างบนเครื่องบิน มาเสพบรรยากาศบนเครื่องบินได้แล้วคุณผู้ชม ข้างในอากาศไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นสบายมาก เพราะว่าเขาเปิดแอร์ได้แบบเย็นเฉียบเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูด้านในเลยนะครับคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งนะ
ขออนุญาตค่ะผู้โดยสารที่ถือตั๋วเครื่องดื่มหมายเลข
นี่ครับ
เจ็ดสิบสี่และเจ็ดสิบหกเชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
เขาบอกว่าห้ามนำอาหารเข้ามาในห้องนักบินนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องนักบินคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวผมขอนั่งเป็น กัปตันซะหน่อยนะฮะ ไปโอ้ยนี่ นี่ครับ ห้องกัปตันคุณผู้ชม อืม นี่ครับ เฮ้ยเหยียบได้ด้วย
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
โอเคครับคุณผู้ชม มีน้องๆเขาจะมาขับเครื่องบินแทนเราแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างบ้างดีกว่านะฮะ ไปดูลำอื่นเนาะ ก็เป็นบรรยากาศที่ฟินดีคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคนที่ชอบเครื่องบินนะครับ ไป ลำอื่นบ้างนะฮะ อืม ดูเห็นไหมมีหลายลำมากเลยเดี๋ยวดูปีกเครื่องบินลำนี้ก่อนลำที่เราอยู่กันนะครับดูดิ ใหญ่มากนะครับ นู่นอีกลำหนึ่ง เด็กๆชอบใจใหญ่เลยคุณผู้ชมดู ได้ขึ้นเครื่องบินกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังลงจากเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องบินกันคุณผู้ชม แป๊บนึงนะ นี่ด้านล่างนะครับ ให้ดูนี่ให้ดูนี่ นี่ส่วนหัวเครื่องบิน ลำใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูล้อคุณผู้ชมนี่ล้อเงาวิ้งเลยนี่ฮะ อืม ด้านนั้นก็จะมีฮอจอดด้วยนะคุณผู้ชมนี่ครับนี่ มีฮอจอดด้วยเดี๋ยว พาไปดูใกล้ๆนะครับ อืม ลำใหญ่เลยคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูลำอื่นต่อนะครับ นู่นอีกลำหนึ่งคุณผู้ชม โอ้นี่รถของคนในนี้นะฮะดู ปีกใหญ่มากเลยเครื่องบินนะครับ อุ้ยทหารจะยิงเรา นี่ครับ ข้างหน้าเราก็จะมี ฮิวอี้จอดอยู่หนึ่งลำนะครับลำใหญ่มากคุณผู้ชมเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องยนต์เจ็ตนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องเจ็ตครับคุณผู้ชม นี่ครับเครื่องยนต์เจ็ตคุณผู้ชม อืม ใบพัดโคตรใหญ่เลยนะฮะ
วันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะคุณผู้ชมที่เรามีเวลาแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นก่อนที่ร้านเขาจะปิดนะครับตอนแรกผมคิดว่าที่นี่เนี่ยคือร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่บนเครื่องบินแค่นั้นนะคุณผู้ชมนะผมไม่คิดว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆหรือว่าฐานทัพอากาศย่อมๆที่หนึ่งเลยคุณผู้ชม ที่นี่เนี่ยพื้นที่กว้างมากๆนะครับรับประกันว่าคุณผู้ชมเดินเหนื่อยแน่นอนอ่ะที่นี่คล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ย่อมๆเลยนะคุณผู้ชมนะก็จะรวบรวมกิจกรรมต่างๆของทางทหารเอาไว้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ยานพาหนะหายากๆตั้งแต่ยุคสมัยแบบยุค สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ที่นี่มีหมดเลยคุณผู้ชมโซนนี้ก็จะเป็นโซนของมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์โบราณที่ใช้ในสมัยยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบางคันก็เป็นยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับถ้าใครอยากมานะครับผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องเผื่อเวลาไว้หน่อยนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้คุณดูเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมเนาะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ สามสามหนึ่ง Station Coffee war สัตหีบคุณผู้ชมมีเวลามาลองเที่ยวดูนะครับคุณจะรู้ว่ามัน บอกไม่ถูกคุณผู้ชม
ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับ สามสามหนึ่ง Coffee war นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็เริ่มปิดกันแล้วคุณผู้ชมนะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับวันนี้เนี่ยจะบอกว่าเรา เดินทางมากันค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าที่สัตหีบเนี่ยเขาทำทางกันอยู่คุณผู้ชมนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้ก็ถ่ายทันบ้างไม่ทันบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไป เอาไว้มาเที่ยวใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ ปิดแล้ว บ๊ายบาย